สิมาเอาเข้าสารไปส่ง นี่
เอาตัวต่ำกว่านี้ ตัวต่ำกว่านี้
เข้าที่
บ่ กระซ้ำก็ได้
โอ้มัน เอา
มันลอดพืช มันลอดพืช
ลอดกินข้างล่างกินรถเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเดินทางกัน เดี๋ยวมาซิ่งจวดรถไถเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ <laughs> สบายดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องบ่าวไมคนอินดี้เนาะ มื้อนี้อาสิมาเอาเข้าสารไปส่งบ่าวจ้อยเนาะ นี่ทุกคน เบิ่งนี่ เป็นข้าวสาร ข้าวเปื้อหกสอบเนาะ และนะ ซีเป็นข้าวสารได้สี่สอบทุกคน ก่อนอื่นเนี่ยสิไป อาสิมารีวิวรถเนาะ ก่อนจะมารีวิวรถก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามนะทุกคน นี่เนาะ ก่อนอื่นก็เริ่มได้ตอนที่ยางเนาะ ซูมมาจำๆ เนาะ เนาะ ดอกยางก็จะเป็นดอกเหี้ยๆ นะทุกคน ส่วนหัวจักนี่จะเป็น อันนี้เป็นจักร RT 90 พาร์ทโบกเนาะทุกคน ไม่มีอะไรมากเนาะทุกคน รถก็ประมาณนี้ โค้งเป็นโค้งของกอบเนาะ โอเค เดี๋ยวมาเดินทางกัน เดี๋ยวมาซิ่งจวดรถไถเนาะ ก่อนอื่นเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์นะทุกคน ไป
ถ่ายไปนำทาง
แม่น เดี๋ยวฝากกดไลค์ กด มา ถ้าอยากจะประมาณ ว้าว <laughs> หลอดตาย อ๋ออย่างกายโค้งเฮ้ย เกือบแม่นตีด ต่อไปต่อ อันนี้
พอเนาะ
ฮะ
พอเนาะพักแขนดิ
เออพอ
ฮะ
คนปูนแดงไว้ เฮ้ยต่อ
เอาตัวต่ำกว่านี้ตัวต่ำกว่านี้
ตำนี่
เข้าเฮ้ย
นี่
บ่
คนนี้เดียวตำ
กระซ้ำก็ได้
โอ้มัน บัง
มันรอดพืชมันรอดพืช
รอดตินฮาระตินรถเลยเนาะ ถ้ามันคาดเบิดนะ
เฮ้ยการมั่งนี่เฮ้ย ไม่ค่อยนี่
จะว่าเฮียยาวเติมนะฮะกะเฮ็ดนะมันนี่เนาะ
เออหากเห็นตรงนี้นะ
เข้าสิเบิดละ
เดี๋ยวมัน
เออเป็นทรายมาแต่หุ้น
ขาเมื่อจังเบิ่งว่าฮอดใส่รีวิวเบิ่ง
เอ้า กูดิ
อันกระซ้ำมันนะขากระซ้ำขาวนะ อาเจ้าสิใส่จักสอบหรือใส่เบอร์นี่บ่
ธรรมดานะมีอันนั้นเนาะ
ธรรมดานะมีศาสตร์ปูของมันบ่มี
มีซาดปู
ปูนะแม่ เอาจนมันเบิดกู
กำไปทางถึงพวก โอ้ลงจนนั่นเนาะ
จนยกเบิดครึ่งหนึง
เป็นสิเบิดครึ่ง
แล้วก็เบิ่งแล้ว เบิ่งก็เบิ่งนี่แล้วนี่ น้องไหม
แม่น
อภัยจูดน่ะนะ
มีสะพานตก โอ้โหนะพี่น้อง ว่ามันคาดตอนอยู่ไฟนะ ลงจนเครื่องเป่าเลย เป็นทรายยาวมา น่าจะ ไกลเติบทุกคน โอเคเราทุกคนตอนนี้ก็เบิดหน้าที่ของเราแล้วเราก็จะได้ทำการกลับบ้านนะทุกคน นะเบิ้ง โอ้ โคตรเสียดายเข้าเลย เป็นเทมาแต่ไกลเติบ เป็นสายยาวเลยทุกคน โอเคเนาะ สำหรับใผที่เบิ่งคลิปนี้จบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะทุกคน ตอนนี้เราก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปใหม่ทุกคน